ก็สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรายการ เอ็ม ซี แอล ที แอล Channel นะครับ ก็วันนี้จะมา เออเล่นเซิร์ฟ เอ็ม ที เอ นะครับ ก็มาโปรโมทเซิร์ฟให้เขานะครับ ก็มาเล่นดูก็ผมเล่นผมเพิ่งเล่นได้แค่สองวันนะครับ ก็หนุกดีนะครับ ก็เลย จะมาโปรโมทนะครับ ก็เดี๋ยวผมค่อยลิงก์นะครับ ใต้เว็บโหลด แล้วก็ ไอ พี เซิร์ฟ ใต้ description ข้างล่างนะครับ ก็ มาเล่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะ ทำด้วยก่อนนะครับ สักครู่นะครับ ก็ถ้าเรา มาข้างนอกแล้วรถเราจมน้ำหรือเราขึ้นทางไหนไม่ได้ เราก็สามารถทับ เค ไอ แอล ได้นะครับ ก็ ตอนที่ให้เริ่มนะครับเขาก็จะให้ register นะครับ แล้วก็เข้ามาสมัคร แล้วก็จะให้เลือกตัวนะครับ ก็เราเลือกได้แค่ตัวนี้อย่างเดียวนะครับ เล่นไปเรื่อยๆเก็บเวลแล้วแล้วก็มันจะได้มาตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมเพิ่งเล่นได้สองวันผมได้แค่ตัวนี้นะครับ ก็มาเลยครับ ก็ รถเขาจะแจกให้นะครับ เขาจะแจกให้เราไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ครับขอบคุณนะครับ เราสามารถกดคลิกขวานะครับ เล็งได้นะครับ ได้เฉพาะบางคันนะครับ เล็งได้แบบนี้นะครับ ก็มามันก็จะให้เก็บเวลเรื่อยๆนะครับ ตาม ซอมบี้พวกนี้นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ สักครู่นะครับ ผมก็ปิดเสียงนะครับ ไม่ให้รบกวน ก็นี่นะครับ ซอมบี้มัน มันจะกดรัดคอนะครับ ก็เดี๋ยวผมมานะครับ แป๊บสักครู่ครับ ขอนั่งอยู่บนรถก่อนดีกว่า เพื่อกันซอมบี้นะครับ กดนี้นะครับ เพื่อปรับเสียง นะครับ ก็จะลดเสียงนะครับ ไม่มีเสียงแล้วนะครับ เราก็ นะครับ เล่นเก็บเวลแบบนี้นะครับ เก็บเวลนะครับ ขอย้ำนะครับ ให้ยิงแต่หัวมันนะครับ ยิงแต่หัวนะครับ ว่ามันจะเร็วแล้วก็ประหยัดลูกกระสุนด้วยนะครับ แล้วก็ปืนพกมันจะดีอย่างหนึ่งครับ ถ้าเราเข้าไปใกล้ๆนะครับ เรายิงทีเดียวตายนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้นะครับ นะครับ โอ้ย ถ้ายิงพลาดมันก็ ไม่เกิดผลอะไรนะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าตัวนี้น่าจะตายยากหน่อยนะครับ อ๋อ ต้องยิงให้โดนจังๆนะครับ ถึงมันจะตาย แล้วก็ถ้าเข้ามานะครับ ตัวแรกนะครับ มันก็จะแจก ปืนนี้ แล้วก็นี้แล้วครับ แล้วก็นี้ครับ มันให้มา แต่ปืนนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ เวลามันมาเป็นฝูงนะครับ เรากาด เรากาดมันได้นะครับ จากปืนกาด แบบนี้นะครับ นะครับ
ไปตอนนี้เหรอ ไปไม่ได้ ไปโรงเรียนหรอ อยากไปประท้วง
นะครับ ก็ เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวมันก็จะมาขึ้นให้ไปล่าบอสนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เวลาของมันนะครับ ผมเพิ่งเล่นได้แค่สองวันนี้นะครับ เซิร์ฟนี้ก็ ผมเล่นติดใจครับ ก็เลยมา มาโปรโมทให้เขาเลยนะครับ
แล้วครับ
ก็ เซิร์ฟนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ว่า ก็ หนุกดีนะครับ ไม่เหมือนเซิร์ฟอื่น ซอมบี้ตีก็ ตีน้อยนะครับ ตีเลือดลดน้อยครับ ไม่เหมือนเซิร์ฟอื่นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ สมมุติเรา นะครับ ตกน้ำนะครับ แล้วก็ แบบนี้หาทางขึ้นไม่เจอครับ จะทำไงดี ก็ พิมพ์แบบนี้เลยครับ K I L นะครับ ต้องกดทับด้วยนะครับ แล้วก็พิมพ์ K I L นะครับ แล้วก็ มันให้คุณรอ สิบวินาทีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะฆ่าตัวเองนะครับ ฆ่าไปในตัวนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ บางคนก็เออมีตังค์แล้วนะครับ มีตังค์แล้ว เออบอกซื้อของอะไรมาเต็มแล้วก็ไม่อยากกดตรงนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่าตรงนี้ถ้ากดแล้วมันจะ reset ของอะไรของเราหมดที่เราซื้อมา แต่กดตรงนี้ครับ มันจะ save ของมาให้เรานะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ ก็เนี่ยครับ มันจะมีแจกรถมากกว่าในค่ายนะครับ แล้วก็มันมีพวก ประชาชนคนอื่นด้วยนะครับ มันมีคนอื่นแบบ นอกเออ นอกค่ายทหารของเราเองนะครับ ก็ ก็เซิร์ฟนี้ผมไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งนะครับ แม่งมันมีพวกเกรียนนะครับ ชอบยิงล้อ คือผมไม่ชอบมากที่สุดเลยพวกยิงล้อเนี่ยครับ